สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหญิงในช่อง Yaya Yinggg Winkk Winkk สวยได้ง่ายนิดเดียวเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหญิงจะมา unbox พัสดุทั้งหมดมีอะไรกันบ้างนะคะไปชมกันได้เลยค่ะค่ะเราจะมา unbox พัสดุทั้งหมดนี่เลยนะคะ แต่ได้เริ่มกันได้ชิ้นนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือ cushion ของอีรูเต้นะคะ เป็นทั้งแบบว่า matte แล้วก็ cushion แบบว่าไอ glow นะคะ มีแบบ refill ด้วยนะคะทุกคนนี่นะคะ กล่องแรกต่อไปนะคะ เป็นกล่องนี้เลยนะคะทุกคน อ๋อกล่องนี้ก็คือนี่นะคะ เครื่องกำจัดขนนะคะ รักแร้มั่งนะคะ แนวบิกินี่มั่ง หนวดมั่งคิ้วมั่งได้หมดเลยนะคะทุกคน ต่อไปก็เป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ก็ได้แก่แต่แดม อ๋อ อันนี้นะคะก็คือ กล่องลิปนะคะที่หญิง F มานะคะ ออกสีชมพู ตุ่นๆนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ สีออกแบบนี้นะคะ สวยดีนะคะ เดี๋ยวก็จะไปใช้นะคะ ไว้แต่งหน้าในคลิปหรือไว้แต่งหน้าธรรมดานี่แหละนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะทุกคน เป็นอันนี้นะคะ แต่นี่นะคะ เป็นเทชชู่เปียกนะคะ กับเจลว่านหางจระเข้นะคะ เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ พกพาสะดวกแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นยาสีฟัน Sparkle White นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ใช้แล้วฟันขาว แล้วก็ทำความสะอาดได้ล้ำลึกนะคะ ต่อไปนะคะก็คือ อันนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสบู่เบนเน็ตนะคะ สูตร ขิงแล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ หญิงซื้อมาเป็น ครึ่งโหลเลยนะคะ ต่อไปนะคะคืออันนี้นะคะ กระเป๋าที่หญิง F มานะคะ นี่นะคะ กระเป๋าเป็นสีเขียวนะคะ คงไม่แกะแล้วมันนะคะ เดี๋ยวก็จะเสียเวลาในการอันนั้นคลิปมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะถุงนี้นะคะ นี่นะคะเป็นชุดผ้าไทยฟุ้งฟิ้งสีชมพูเดี๋ยวหญิงให้ดูแบบก่อนนะคะ อันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นชุดผ้าไทยฟุ้งฟิ้งนะคะเนี่ยนะคะ ลายแบบน่ารักฟุ้งฟิ้งแต่ว่าเป็นชุดธรรมดาได้นะคะ ทุกคน ต่อไปก็เป็นกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ กล่องนี้ก็คือ เอ่อ cleansing balm นะคะของคิวเพสนะคะราคาร้อยกว่าบาทยี่สิบกรัมเดี๋ยวหญิงขอไปใช้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดดีหรือไม่ดีเดี๋ยวจะมา ต่อไปก็เป็นกล่องนี้นะคะ กล่องนี้ก็คือนี่นะคะที่หญิงสั่งมานะคะขาตั้งกล้องมือถือนะคะ ดีมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นอันนี้นะคะ นี่ก็คือ อ่า นี่นะคะ เป็นครีมนะคะ สูตรซากุระนะคะ แล้วก็เป็น whitening วิตามินนะคะ เดี๋ยวจะไปใช้ก่อน ปกติอันนี้ใช้ของเจวันห่างเขาดีมากๆเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ก็เป็นกล่องใหญ่นี้ขึ้นมาอีกนะคะ กล่องเคอรี่นี่นะคะ คาดว่าจะเป็นมาร์กหน้าที่หญิงสั่งมา เยอะมากเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะเขาแรปมาดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ มาร์กหน้านะคะ มาร์กหน้านะคะ เดี๋ยวหญิงมารีวิวนะคะ มีหญิงแบบใช้ของดีนะคะ ใช้แบบนานๆ หญิงถึงจะมารีวิวนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เป็นกล่องนี้นะคะ ทุกคน คาดจะเป็น อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ทุกคน ไม่แน่ใจเท่าไหร่ว่าใช่หรือเปล่านะคะ เอ่อ ใช่ค่ะ หม้อออโต้นะคะ หม้อ หม้ออเนกประสงค์ หม้อต้มอเนกประสงค์ออโต้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็เป็น นี่นะคะ ซองน้อยๆนี่นะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรแบบพกพานะคะ ทุกคน ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นซองนี้เลยนะคะ ซองนี้นะคะ ซองนี้ก็เป็นอาหารเสริมนะคะ ของชาเม่นะคะ สูตรลดน้ำหนักเลยนะคะ ดีมากๆเลยนะทุกคน อยากให้ทุกคนแบบได้ใช้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นซองนี้นะคะ ก็เป็น cleansing นะคะ ของ Smooth E Cream นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นอันนี้นะคะ น่าจะเป็นหูฟังนะคะ ที่หญิง F มานะคะ ดีมากๆเลยนะคะ หูฟังไร้สายเนี่ยค่ะ แต่หญิงสั่งสีชมพูอ่อนๆมานะคะ ดีมากๆเลยนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็น เป็น อันนี้นะคะ เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นกระเป๋านะคะ เนี่ยนะคะ กระเป๋าสีดำนะคะ แล้วก็เป็นสี ออกครีมครีมตาลตาลนะคะ แล้วก็กล่องสุดท้ายนี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ เอ่อ เป็นเจลเล่นะคะ Nourishment นะคะ มีหลายสูตรด้วยกันนะคะ สีส้ม สีเขียวนะคะ อยู่ท้องนะคะ สำหรับใครช่วงนี้ที่ลดน้ำหนักหรือออกกำลังกายนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ย อยากให้ไป ซื้อกันมากๆเลย หญิงซื้อติดตู้เย็นแบบ อันนี้สั่งมาครึ่งโหลเลยนะคะ ทั้งหมดนี่ใน อี พี นี้ในการ แกะของอันพัสดุก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนใหญ่หญิงจะซื้อใน Shopee Lazada หรือในเพจใน Facebook หรือในเน็ตนะคะ เดี๋ยวหญิงจะทิ้งรายละเอียดใน description box เช่นเคยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox พัสดุคลิปนี้นะคะ ก็ใครอยากได้อะไรนะคะ ที่ของน่ารักหรือของใช้หรือเครื่องสำอางอะไรนะคะ ทุกคนก็ไปช้อปปิ้งไปอะไรตามที่หญิงบอกในรายละเอียดในคลิปได้นะคะ จนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้หญิงมาโดยตลอด เป็นกำลังใจให้หญิงได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊งจะได้ไม่พลาดคลิปของหญิงนะคะ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนมีข้อสงสัย หรือข้อเสนอแนะหรืออยากให้หญิงทำคลิปอะไรเพิ่มก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ กลับมาพบกับหญิงใหม่ได้ในคลิปหน้าสัปดาห์นี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย